ลำดับต่อไปเป็นตัวแทนนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษานะคะ ตัวแทนจากนักเรียนโรงเรียนมัธยมศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น คือเด็กหญิงปันรวี เสริฐสุวรรณกุล นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสามค่ะ
ตั้งแต่ฉันจำความได้ แม่ของฉันเป็นคนที่ใจเย็นและอดทนมาก ยกตัวอย่างง่ายๆ เรื่องการรอฉันตอนเย็น ตอนการทำงานในมัธยม ไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่า ตอนเย็นจะมีงานอะไรที่ต้องทำต่อบ้าง โดยเฉพาะตอนใกล้ปิดเทอม วันไหนที่ฉันนัดแม่ไว้ว่าจะกลับบ้านเร็ว วันนั้นมักจะมีงานที่ต้องทำที่ต้องทำต่อทุกที ทำให้แม่ฉันต้องนั่งต้องนั่งรอนานกว่าสองชั่วโมง ส่วนใหญ่แม่ก็เข้าใจแต่บางครั้งที่มันมากเกินไป แม่ก็จะบอกฉันว่าคนเราต้องเป็นคนตรงต่อเวลา หากนัดไว้แล้วต้องมาตามที่สัญญาไว้ ปัจจุบันฉันไม่ได้มีโทรศัพท์เหมือนเพื่อนๆ เพราะแม่ฉันสอนว่ามันยังไม่จำเป็นที่ต้องซื้อ แต่ฉันคิดว่านี่คือการสอนเรื่องของการตรงต่อเวลา เพราะตอนเย็นหลายคนต้องใช้โทรศัพท์เพื่อให้ผู้ปกครองมารับ แต่ฉันใช้นาฬิกาเป็นเครื่องบอกเวลานัดพบกับแม่ แม้บางครั้งยังทำไม่ได้ แต่ฉันก็พยายามฝึกตนเองอยู่ และที่สำคัญคือฉันได้เอาชนะใจตนเอง ที่จะต้องมีโทรศัพท์ราคาแพงๆเหมือนคนอื่น ในเรื่องของการเรียนรู้เรื่องกับคนอื่นที่แตกต่างจากเรา แม่สอนให้ฉันรู้จักปรับตัวให้เข้ากับคนอื่นให้ได้ โดยคิดเสมอว่าในโลกแห่งความเป็นจริง ก็ต้องเจอกับคนหลากหลายแบบ ซึ่งเราต้องเผชิญให้ได้ ทำให้ฉันมีความเข้าใจและพยายามทำงานร่วมกับเพื่อนทุกคนให้ได้ นอกจากนี้แม่ของฉันยังเป็นคนรักสิ่งแวดล้อม ขยะที่บ้านของฉันจะถูกคัดแยกทุกวัน และนำมาแยกต่อที่โรงเรียน แม่ของฉันบอกว่าจะเป็นการลดปริมาณขยะที่จะไปสู่การจัดเก็บของเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครอีกทางหนึ่ง สิ่งที่ถูกแยกในบ้านบางส่วนก็จะถูกนำกลับมาใช้ต่อ เช่นกระดาษ ทำให้ฉันพลอยได้เห็นคุณค่าของสิ่งที่เราใช้อยู่ เป็นการสร้างจิตสำนึกในสิ่งแวดล้อมให้เกิดขึ้นในใจฉันไปด้วย เนื่องในวันแม่แห่งชาติปีนี้ ฉันขอขอบคุณแม่มากที่ทำให้ฉันได้มายืนอยู่ตรงนี้ ต่อไปนี้ฉันจะตรงเวลากับตรงต่อเวลากับแม่มากขึ้น ขอบคุณที่แม่อดอดทนกับฉัน และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับฉันเสมอมาค่ะ
แม่จ๋าแม่ลูกแลไปทางไหน ล้วนเยื่อใยความรักประจักษ์ถ้วน รักของแม่รักแท้ไม่แปรปรวน เป็นรักล้วนธรรมชาติประมาณยา